สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, <coughs> pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti.
อัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคต มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมยหังเอตระหิอจิกิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุ กาสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา ภิโยปัญจสเตยัตตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอสะ อัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานาท มัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตาหงตัญจะสปังอภิญญายาววกิตวานาจกุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมนธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสะ หิมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหสายคานานัตตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิวาสนิเวสนังพิโยนังสตาสหสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปัสสสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาเปตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังตตระโททักขิเนนวิรุณหะโคปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิตาทิสาทัทัลลมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาโควัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเว เวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกัมมเสโทจากกินนุคันโทนิคันโทจาปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุ ริย วัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจฉกาคัมภลสะตราคูปายคาสหายาติพิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนาคาราเคสหสหรันติทิพาทิชาปเกวิสุทธัพจักขุเวหายสาเตวนะ มัชฌปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุ พุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโร วาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธา นาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุ พัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาปูจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานันตาวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหารีจะอาสามาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาคูมันทวลาหกาวาสุนังวัสโวเสโทโสภะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายสพเพนานาตาวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชาลมัคคิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนานัตตาวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มโนสามโนสุตตมาคิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasete issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.
สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttara aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭha. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto, byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto, maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto, sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo, kammassako hi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. <clears throat> Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ.